รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เราเดินมาพร้อมความสดใสเดินทางตามฝันที่วาดเอาไว้ จะมีกันและกันให้อุ่นใจแค่มีเธอกับฉันเขาว่าเพื่อนไม่หวั่นไหวรักดีๆฉันมีความหมายความทรงจำไม่มีวันเลือนหายถ้าฉันก้าวซ้ายเธอก็ก้าวซ้ายให้โลกนี้กอดเราเอาไว้โลกที่เป็นฝันของเรา
สนับสนุนโดย True Vision Now ผลิตภัณฑ์นมสเตอริไลซ์ตราดัชมิล
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยภาพเป็นภาพเกมอะไรอ่ะเฮ้ย
นั่นคืออะไรใครรู้อธิบายทีสิ
มันเป็นเสียงบำบัด เคยเห็นไหม
วน สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะคะไม่เคยรู้จักกันเลยเนอะเราไม่เคยเจอกันมาก่อนครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็อยากจะขอแนะนำตัวค่ะครูแพรนะคะหรือว่าน้องๆจะเรียกว่าพี่แพรก็ได้พี่แพรก็ทำงานตอนนี้ก็คือทำงานเกี่ยวกับด้านของภาวะผู้นำบนพื้นฐานของความเห็นอกเห็นใจในความเป็นมนุษย์ได้ข่าวว่าพวกเราไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนเลยเนอะอยากชวนว่าให้วงนี้เป็นวงที่เรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวเองได้มากที่สุดเลยพี่แพรเชื่อว่าวงนี้มันมีความหมายเนอะพี่แพรเลยอยากชวนว่า ตอนนี้เราเหมือนกับเราเป็นคุณครูให้กันและกันแล้วก็เป็นครูให้พี่แพรด้วยนะคะก็อยากชวนให้เราเป็นพื้นที่ปลอดภัยของกันและกันจะร้องไห้ก็ได้จะหัวเราะให้ดังที่สุดก็ได้จะเข้มแข็งบ้างก็ได้จะอ่อนแอบ้างก็ได้ พวกเราแบบ มาอยู่ด้วยกันในฐานะเพื่อนมนุษย์นะ โอเคค่ะนั่งในท่าที่รู้สึกสบายที่สุดเลยเป็นตัวเองมากที่สุดอยากจะขยับอะไรเต็มที่เลย พี่แพรจะเชิญระฆังนะคะจะเชิญทั้งหมด3ครั้งด้วยกัน ทันทีที่เสียงระฆังสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ขอให้เรายกมือขึ้น เนอะระหว่างนี้ลองดู ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสิ่งที่มันอยู่ในใจเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะลองดูเนอะนะคะ เยี่ยมค่ะเอาลงค่ะ ครั้งที่สอง เยี่ยมค่ะ เยี่ยมเลย รู้สึกยังไงบ้างตอนที่ฟังเสียงระฆัง ในแต่ละครั้ง
รู้สึกว่าเหมือนโฟกัสมาก โฟกัสกับเสียง
คล้ายๆทีโน่เหมือนกันก็คือว่ามีมาหลับตาแล้วก็ได้ฟังรายละเอียดของเสียงที่มันแผ่วเบาลงเรื่อยๆจนหายไปซึ่งพอยกมือก็แอบเห็นว่าเพื่อนแต่ละคนก็มีความรู้สึกไม่พร้อมกัน
เหมือนรู้สึกว่ามี feeling แบบความรู้สึกเป็นคลื่นแบบนี้ไป
รู้สึกสงบมัน feel chill ๆไม่ได้คิดอะไร
รู้สึกว่าเสียงมันกังวานขึ้น ในแต่ละครั้งที่ตีครับไม่เท่ากัน
รู้สึกว่าแบบโฟกัสอยู่กับตัวเองแล้วก็ความเป็นตัวเองออกมา
รู้สึกว่าเราได้แบบ ตั้งใจกับสิ่งที่เรากำลังจะฟังแต่ละครั้งมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแบบเนี้ยครั้งแรกอาจจะเร็วขึ้นครั้งที่สองอาจจะเร็วเหมือนเดิมครั้งที่สามจะช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าแบบการหายใจกับสมาธิแบบของกิจมันไหลไปตามกับเสียง
เยี่ยมเลยค่ะใช่พี่แพรจะบอกว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เมื่อกี้เขาเรียกว่าการอยู่กับปัจจุบัน ก็คือเราโฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนาะและพี่แพรก็สัมผัสได้ว่าแบบแต่ละคนที่แบ่งปันคือพอได้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันมันไม่ได้มีความคิดอื่นอะมันอยู่กับเสียงถ้าวันหนึ่งชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะถ้ามีอะไรที่เข้ามาถาโถม พี่อยากชวนว่าแอบเก็บอันนี้ไว้เป็นเครื่องในการดูแลใจตัวเองนะสังเกตไหมว่าถ้าเกิดว่ามันคือ pattern ว่าถ้าเราโฟกัสตัวเองแล้วเราเป็นคนที่ใส่ใจผู้คนด้วย มันก็จะแสดงออกในทุกๆวินาทีของเราอยู่ดีเนอะเพราะฉะนั้นคือต่อจากนี้ลองสังเกต pattern ของตัวเองได้เลยจะบอกว่าทุกอย่างมันงดงามนะคะเพราะฉะนั้นคือเป็นตัวเองได้เลย วินาทีนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง
ง่วงครับ
เยี่ยมมากเลย
ตอนนี้รู้สึก เพลีย ครับผม
รู้สึกเพลีย
อย่างที่บอก
พูดเป็นดิ
พี่แพรอยากชวนแป๊บนึงนะค่ะว่าในวงนี้พี่แพรขอบคุณจุงมากที่แบบไว้ใจพวกเราด้วยเนอะแล้วก็ไม่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครที่อยากจะน้ำตาไหลการร้องไห้ไม่ใช่อ่อนแอหรือไม่ใช่อะไรมันเพียงแค่ร่างกายเขาอยากจะดูแลตัวเอง ให้พวกเราอยู่เป็นเพื่อนจุงสักพัก อยากให้จุงอนุญาตให้ตัวเองได้ใช้เวลากับตัวเอง ว่าน้ำตาอันนี้ มันออกมามันคือน้ำตาของอะไร
คือเหมือนแค่หนูแค่รู้สึกว่าหนูทัชกับสิ่งแค่ที่พี่แพรแค่พูดเกริ่นมา หนูรู้สึกแบบ มันทัชใจ แล้วก็รู้สึก แบบ มัน เหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างในความคิดเฉยๆ แต่ว่าแบบคือหนูชอบการคุยอะไรแบบนี้มากอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ ไม่ได้มานั่งแบบว่าค่อยๆคิดค่อยๆพูดอะไรเงี้ยมาสักพักแล้ว แล้วเหมือนพอพี่แพรเริ่มพูดอะไรก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันดี
คำไหนที่พี่แพรพูดไปแล้วรู้สึกว่าทัชใจ จุงมากที่สุดคะ
คนหนึ่งก่อน
ได้เอาแบบว่าปิ๊งแวบขึ้นมาเลยนะไม่มีถูกไม่มีผิดหรือว่าจะเป็นความรู้สึกก็ได้
ที่รู้สึกไอ้นี่ที่สุดเลยคือตอนที่พี่แพรบอกว่า ถ้าเกิดอนาคตเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ให้ทำเหมือนเมื่อกี้ที่อยู่กับตัวเอง เพราะว่า หลายครั้งที่มัน มีความวุ่นวายเข้ามาอะไรเงี้ย เราไม่ค่อย ได้ กลับมาฮึบแบบว่าเอาใหม่อะไรเงี้ยบ่อยเท่าไหร่ แล้วมันกลายว่า ตอนที่ไม่ได้ทำแล้วมันเหนื่อย เฉยๆ
มันเหมือนร่างกายเนี้ยที่เป็นเพื่อนแท้ของเรามาตลอดเขาส่งสัญญาณมาตลอดเลยอะแต่แบบพี่จุงแบ่งปันได้ดีมากๆนะคะว่า เราไม่เคย ได้ใส่ใจเพื่อนแท้ของเราเลยจนพอมาวันหนึ่งที่แบบเรามีโอกาสได้หยุดแล้วแบบ เฮ้ยเหนื่อยแล้ว ดูแลฉันหน่อย มันเหมือนพี่จุงได้ยินเสียงจากข้างในของตัวเอง ค่ะ Thank you for sharing นะถ้ามีอะไรที่อยากจะเพิ่มยินดีเสมอนะคะ
แล้วก็เข้าใจน้องจูงว่าแบบบางทีเราต้องฮึบเพื่อแบบผ่านไปอีกวันหนึ่งแต่ว่าบางทีมันอาจจะแบบ กลบความแบบ อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบส่วนตัวเป็นคนที่ รู้จักตัวเองแล้วแต่ไม่ได้รู้จักเยอะแต่ว่าเป็นคนทบทวนตัวเองตลอดเวลาประมาณหนึ่งแต่ก็คิดว่ามันก็ยังไม่ได้แบบว่า 100% ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีใจด้วยที่แบบอย่างน้อยๆคือช้างแบบได้กลับมาได้ยินเสียงใจของตัวเองว่าแบบ เฮ้ยมันโคตรเหนื่อย ใช้เวลาอยู่กับตรงนี้ได้เท่าที่ต้องการแล้วพี่แพรขออนุญาตให้พี่แพรแล้วก็พวกเราทุกคนอยู่กับช้างด้วย
เหมือนผมก็แบบว่า ชอบกดดันตัวเองแบบเยอะมากอะไรเงี้ยแต่หลังๆอาจจะไม่ทำแล้วเพราะผมเรียนรู้ไงว่าแบบมันไม่ใช่สิ่งที่ดีแต่มันเป็นอันนี้เป็นความรู้สึกสมัยก่อนมันเหมือนทำลายตัวเองทำไมอะไรเงี้ยเราเก่งแบบหลังๆจะให้คุณค่าตัวเองแบบแค่เรื่องเล็กน้อยอะเราก็มีความสุขได้แล้วอะไรเงี้ย เราเก่งจังเลยอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแต่ว่าแต่ก่อนแบบ ชอบแบบ ดูถูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
พี่แพรดีใจด้วยแบบคือจริงๆพี่แพรมั่นใจว่าช้างไม่ได้ชอบที่จะดูถูกตัวเองจริงๆมันเป็นเรื่องน่ายินดีมากพี่แพรก็รู้สึกดีใจด้วยที่แบบเราได้เห็นแบบแต่ละก้าวของเราเนอะ
ขอบคุณครับ ใช่
แล้วก็แบบที่ช้างพูดถูกเลยค่ะว่าแบบมันคือชีวิตที่แบบสุดท้ายคือในความเป็นเราเราไม่รู้ว่าเราสั่งสมอะไรมา เราจะทำงานกับตัวเองทั้งชีวิตเลยค่ะมันเหมือนชีวิตคือประสบการณ์คือการทดลองจริงๆเนอะว่าอันไหนที่มันแบบมันบีบคั้นตัวเองมากเกินไป มันมีคำหนึ่งของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วพี่พอพี่ฟังช้างแล้วพี่นึกถึงคำนั้นเลยอ่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมือของเรามันฉลาดมากนะ ถ้าสมมติว่าพี่แพรยื่นถาดร้อนให้ช้าง พี่แพรไม่ต้องบอกให้ช้างปล่อยเลยนะมือของช้างจะปล่อยมันด้วยตัวเองจากที่ช้างแบ่งปันเห็นปะว่าเมื่อก่อนเราเปรียบเทียบมากกว่านี้อีกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี้ยเราคลายความเปรียบเทียบออกไปได้มากแล้ว อยู่เก่งมากนะคะ ขอบคุณที่แบ่งปันแล้วก็ขอบคุณที่ไว้ใจพวกเรา
ถึงช้างจะชนะหรือไม่ชนะรายการแต่ช้างรู้สึกว่าช้างได้อะไรกลับไปเยอะมากชนะตัวเองแล้วอะไรเงี้ยครับถึงเราจะรู้จักกันไม่นานแต่ก็รู้สึกว่าแบบ พร้อมเปิดใจ
พี่แพรถามหน่อยว่าตอนนี้มีท่านไหนอยากแบ่งปันเพิ่มเติม ยินดีนะ
พอได้ยินพี่พูดแบบประมาณว่าแบบ เพื่อนสนิทของเราที่สุดอะไรเงี้ยครับ เลยรู้สึกว่าแบบ เหมือน ต่อให้ใครจะอยู่กับเรานานแค่ไหนสุดท้ายตัวเราต้องอยู่กับตัวเราเองตลอด
ใช้เวลากับตัวเองเท่าที่ต้องการ
เลยรู้สึกแบบ บางทีเราก็รู้สึกว่าเราละทิ้งเพื่อนสนิทคนนี้ไปแบบ มากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ กับคนอื่นอะผมหลายๆคนจะมองว่าผมแบบเป็นคนเฮฮาจริงๆแบบแค่ อยาก พูดไปเพราะว่าอยากปิดบังความเครียดในใจอะไรบางอย่างแค่นั้นเอง
พี่แพรขออนุญาตถามได้ไหม หากวันนี้แบบจอเจ หากทุกอย่างเป็นไปได้อะแล้วจอเจมีไม้กายสิทธิ์ที่อยู่ในมือที่สามารถเสกอะไรก็ได้ให้เกิดขึ้นในชีวิต จอเจอยากให้อะไรเกิดขึ้นกับจอเจ
ผมรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างวันนี้มันหล่อหลอมให้ผมแบบ ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแบบ ไม่ได้อยากใช้
เก่งมากเลย
เวลาที่โน่เห็นจอเจที่โน่เหมือนแบบเห็นตัวเองในตอนเด็กๆที่โน่จะใช้ความเฮฮาความตลกกลบ จนแบบโดนเพื่อนโดนแบบคนหลอกว่าแบบที่โน่แบบน่ารำคาญจนที่โน่รู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าแบบที่โน่กลัวการที่จะพูดมันฝังใจมาตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ ที่โน่ก็ไม่รู้ว่าแบบจะแก้มันยังไงคือพยายามแก้แต่มันก็ ไม่รู้ว่ามันแบบทำยังไง เคยแบบเกือบคิดสั้นอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ ถ้าเราหายไปจากตรงนี้เลยมันจะแบบมันจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ย เคยพยายามทำแบบนั้นแต่ไม่เคยมีใครรู้แบบแม่ไม่เคยรู้เคยพยายามจะทำแต่ว่าโชคดีมากที่แบบมันไม่เคยสำเร็จเลย แล้วก็พอเรามองกลับไปก็รู้สึกว่าแบบ ขอบคุณมากที่แบบตัวเองวันนั้นแบบ ที่ต้องขอบคุณทุกคนมากที่แบบ รู้สึกไว้ใจทุกคนจริงๆเรื่องนี้เราไม่เคยเล่าให้แบบพ่อแม่หรือแบบเพื่อน ฟังเลย
จากสิ่งที่โน่เล่าอ่ะสิ่งที่พี่สัมผัสได้คือความเข้มแข็งเนาะแล้วก็ความมีสติพี่แพรเข้าใจเลยว่าช่วงเวลาที่โน่คิดอยากจะทำสิ่งนั้น มันต้องเป็นช่วงเวลาที่มันยากมากๆสำหรับเด็กคนนึงอ่ะวินาทีนี้ พี่ว่ามันมีอะไรบางอย่างในใจโน่ที่เปลี่ยนไป จากที่เมื่อก่อนนี้รู้สึกว่า เรามีความทุกข์อะความทุกข์ของเรามันคงไม่ได้สำคัญหรอก แต่วันนี้อะไรที่ทำให้โน่กล้าหาญที่จะแบ่งปันกับพวกเรา
ที่เรารู้สึกว่า ทุกคนดูจริงใจมากๆที่โน่ก็รู้สึกว่าที่โน่ก็ไว้ใจทุกคนมากๆที่โน่เชื่อว่าแบบหลังจากออกจากบ้านที่โน่คงคิดถึง moment นี้มากๆอย่างที่พี่บอกแบบเราคงหาประสบการณ์นี้ได้ไม่ได้ที่ไหนแล้วอะยกเว้นที่นี่อะ
การที่โน่จากคนที่ไม่กล้าที่จะแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองเนาะโน่มีความกล้าหาญที่จะแบ่งปัน แล้วก็การที่โน่แบบไว้ใจที่จะแบ่งปันกับพวกเราจริงๆแล้วคนที่โน่ไว้ใจอันดับแรก โน่ไว้ใจตัวเอง สัมผัสได้ไหม ว่าไม่ว่าฉันจะแบ่งปันหรือฉันจะพูดอะไรไปก็แล้วแต่ฉันไว้ใจว่าฉันเอาอยู่ อันนี้คือสิ่งที่พี่แพรสัมผัสได้ แล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจแทนโน่ดีใจแทนพวกเราอะที่แบบคือทุกคนจะพูดว่าพื้นที่นี้มันปลอดภัย การที่เราได้มาอยู่กัน10คนมันคือพื้นที่ที่แบบบางคนไม่เคยได้สัมผัสเลย จะบอกว่ามันไม่มีเรื่องบังเอิญนะ ดีใจด้วยมากๆ
มาก
Thank you for sharing นะพี่เชื่อว่าแบบถ้าจะมีน้องๆหรือว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ได้มาดูได้มาแบ่งปันเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย โอเคสิ่งที่เราเจอเราไม่ได้แบกโลกไว้คนเดียวนะ ก็ยังมีพี่โนที่ผ่านมันมาได้แล้วก็แบบ มานั่งอยู่ตรงนี้ Thank you for sharing.
มันสบายใจมากขึ้น มันได้ปลดล็อกกำแพงบางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอก เวลาที่เราได้พูดกับใครสักคนหนึ่ง
พี่แพรอยากชวนว่าเดี๋ยวรอบแรกเราจะเดินด้วยกันทั้งหมด2รอบนะคะโอเคเดี๋ยวพี่จะให้โจทย์ทีละรอบแล้วกันเนอะรอบแรกพี่อยากให้เราเลือกการ์ดที่เอาเฉพาะรูปคนก่อนนะตอนนี้เนอะตรงกลางยังไม่ต้องสนใจเขา เลือกการ์ดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราเห็นปุ๊บแล้วแบบเราชอบที่สุดเลยไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้แต่แบบชอบจังเลย
จริงเหรอ Sorry
Go
แชร์ฟรีเราจะแชร์ฟรี
หยิบกันครบยัง
ยังครับ
<laughs> มีชอบเหมือนกันเปล่าถ้ามีชอบเหมือนกันแชร์กันได้นะคะ
สองคนเหมือนกันครับ ครับ
โจทย์ที่ 2ค่ะ
โอเค
เลือก card ที่เรามองว่าเฮ้ยเขา represent ตัวเรามากที่สุดเลยเขาใกล้เคียงกับตัวเราเขาเหมือนตัวเรามากที่สุดเลย
ผมก็เคยถามคนรอบตัวเป็นอย่างนี้กับทุกคนหรือเป็นแค่กับผมคนเดียว
คนคนนี้ยังไม่ได้รักเพื่อนแท้คนนี้เลยอะแล้วจะหวังความรักจากใครให้มารักเขาได้